สวัสดีครับคุณผู้ชมครับโอ้ยสวัสดีด้วยสองสาวเน่วันนี้เหลืองเหมือนเดิมเพราะว่าชุดนี้เป็นธีมของรายการไปแล้ว
สวัสดีสวัสดี
ใช
จ้ากับ่อ่ายังไงยังไงยังไง
ก็สีเหลือง
แนะนำตัวก่อนไหมแนะนำตัวก่อนไหมแนะนำตัวก่อน
ชื่ออะไรเราอะลืม
ลืมอีกแล้วเหรอ
ลืมอ่ะ
ดูปากดูปากเฟเวอร์
ถุงผ้าค่ะ
แฟ้มกาวค่
อ่
เออ
ะเอ
า
อ because everyone is famous ค่ะ
กับรายการ Celeb on ที
เซเลบ
วี
เออ
วันนี้เขาบอกว่ารายการของเรานะจ๊ะคนที่ชอบชื่นชอบกีฬากอล์ฟเคยเล่นไหมกอล์ฟ
ทำไม เคยแต่เห็น
เฮ้ย
เป็นแคดดี้แคดดี้
น่ะ
อ่ะเป็นเป็นคนเก็บลูกกอล์ฟ
แค่แบบ ไม่เอาอยากขับรถกอล์ฟอ่ะเอ้
เอ้ยเอ้ย
ยเออ
ไปดี
แน่นอน
ไม่เราบอกว่านักธุรกิจมาเองนะจ๊ะ
มีอีกนอกจาก
เฮ้ย
อะไร
ธุรกิจแล้วยังมีนางแบบ
นางแบบ
เฮ้ย ดารารุ่นยุคเก้าสิบ
สวยสวยก็เราอีกเหรอสวยก็เราอีกเหรอ
สวย
มีดารายุคเก้าศูนย์จริงเหรอ
รุ่นนั้นเรียกว่าใครเทียบไม่ติดจ้ะเด้เด้ไม่สวยเดียว
เก้าศูนย์
ใหญ่ด้วยจ้ะ
เอ้ย
เอ้ยหน้าใส่กิ๊กหน้าสีขาวแบบกริบกริบเออเออ
เอ้ย เฮ้ยมันปะย่ามันปะย่าเออ
อ่ะแต่ช่วงนี้ไปพบก่อนเลยกับช่วงดันดารา
นั่นได้
โอ้โหนางแบบของเราสวยมากสวยงามมากจริงๆวันนี้มาในช่วงของดันดาราแนะนำตัวก่อนเลยชื่อว่าอะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อโซเฟียมันตาค่ะ
โซเฟียมันตาอันนี้เป็นลูกครึ่งหรือเปล่า
เป็นลูกเสี้ยวค่ะ
ลูกเซี่ยวเซี่ยวอะไร
มาเลเซียค่ะ
มาเลเซียโอ้โหอ่ายุเท่าไหร่เลยตอนนี้อายุเท่าไหร่
ใช ค่ะ ตอนนี้อายุ สิบเก้าค่ะ
ส่วนสูงประมาณร้อยแปดสิบได้ไหม
ร้อยเจ็ดสิบห้าก็พอแล้วค่ะ
ไม่อยากสูงกว่านี้จ้ะร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วก็ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนเอ่ย
วิทยาลัยเทคโนโลยีแฟชั่นนานาชาติค่ะ
แฟชั่นนานาชาติด้วยเกี่ยวเกี่ยวกับอะไรครับเรียนเกี่ยวกับอะไร
ใช่ค่ะ เรียนเรียนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวค่ะ
การท่องเที่ยวแปลว่าพูดภาษาได้เดินแบบได้เป็นพิธีกรได้ทำได้ครบวงจรเลย
ใช่ ก็ได้ค่ะใช่ค่ะ
ก็ได้เอออ๋อแล้วที่ฝึกซ้อมเดินแบบมานานได้ยังครับ
ก็นานแล้วนะคะ หลายปีแล้วค่ะ
โอ้ สุดยอดมากๆคุณผู้ชมสำหรับใครที่ต้องการจะเข้ามาในช่วงของดันดารานะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง เก้า อ่ะฝากน้องโซเฟียเชิญชวนน้องๆนิดนึงแล้วกันสำหรับอายุตั้งแต่ห้าถึงสิบห้าปีจะเข้ามาสู่ช่วงดันดาราคืออยากได้แบบเอ้ยแสดงความสามารถพิเศษยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ ถ้าน้องๆ คนไหนที่สนใจนะคะ น้องๆ สามารถโชว์ความสามารถได้เต็มที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการร้อง การเต้น
อืม
หรือการเดินแบบ การแสดงได้หมดเลยค่ะ ขอแค่ติดต่อมาแค่นั้นพอค่ะ
เออแล้วก็จะได้มาโชว์แบบสวยๆแบบนี้นะกับน้องโซเฟียกับรายการ Celeb on ที วี แบบนี้ แล้ววันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากครับอ่าแล้วเดี๋ยวไปพบกับช่วงต่อไปของรายการดีๆกับ
ขอบคุณค่ะ
Celeb on ที วี นั่นเอง อ่าคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในช่วงของ Celeb Talk นะครับเขาบอกว่าดารารุ่น เก้าสิบเป็นตัว้แม่นะ
โอ ตัวแม่
งานหนังเยอะ เดินแบบเยอะและข่าวเขาเรียกได้ว่าข่าวข่าวเยอะมาก
อุ๊ย
แต่วันนี้ไม่ได้พูดถึงข่าวข่าว
เออ
เรามาพูดถึงกิจการของเขาเรียกได้ว่าอื้อหือสุดท็อปขายและปังมาก
ยังไง
ไปพบกับเขาไหมพร้อมยังอ่ะสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับอ่ามาสองท่านด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าคุณสาววรรณสาทองวิเศษและพี่อาร์ตนั่นเองอ่าอุ้ยปูดีไหม
ค่ะ โอ้โห โปรโมทปูดีมาก ปูแบบว่าแก่เลย
อ่ะ
รุ่นใดไม่มีใครไม่รู้จักนะ
ไม่รู้จักนะ
เออ
สวยเหมือน
รุ่นนั้นนะเออ
ใช่ไหม
เดิม
สวยเหมือนเดิมแล้วขาวมากนั่งใกล้ๆที่สวยมาก
เออ
วันนี้มาแนะนำผลิตภัณฑ์อะไรเอ่ย
ค่ะ วันนี้ผลิตภัณฑ์เป็นสบู่ค่ะ
สบู่
สบู่มรกตลามิเซ่ค่ะ
สบู่ อ่ะ
เขาบอกว่าก่อนอย่าเพิ่งอย่าดม
อย่าดมอย่าดม
หอมมาก
เห็นไหมบอกแล้วอย่าอย่าดมบอกแล้วบอกอย่าเพิ่ง
เขาบอกอย่าเพิ่งสิ อย่าดมอย่าดมเดี๋ยวติดเดี๋ยวติด
โอ้
ดมนะคะ
อ่ะ
อืม
ก่อนที่จะมาผลิตภัณฑ์สบู่เนี่ยเขาบอกว่ามี
ขึ้นขึ้น
story แบบหนักเลยก่อนที่จะผลิตภัณฑ์ยังไงเอ่ย
ค่ะ ค่ะ หนักค่ะ เพราะว่าที่เห็นตอนนี้เห็นหน้าเป็นไงใส
อืม ใส
สวย
ถูกป่ะ
สวย
ขาว
แต่
ใสเลย
ด้วย
แต่ย้อนกลับไปเมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้ว
อ่าฮะ
ค่ะ
ย้อน
ปุเลยค่ะ
โปะเลย
ปุหน้าปุหน้า
หน้าพัง
พี่สา
พัง
อ๋อ
เนี่ยหน้าพัง
ใช
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะมีภาพขึ้นหน้า
่
อืม
จอว่าเอาเว้ยนี่หน้านี้
ใช่
นี่
เลยหน้า
หน้า
ใช่ไหม
นี้เลย
พังหน้าพังก็
อะพี่
คือมันเกิดมาจากอะไรเอ่ย
ประมาณนี้ มันเกิดมาจากการที่เราเอ่อไปซื้อครีมยี่ห้อหนึ่งค่ะแล้ว
ค่ะ
อือฮึ
เสร็จแล้วก็ทา ทาเสร็จแล้วพอพอหนึ่งเดือนปุ๊บ
ค่ะ
ขึ้นเลยค่ะ
ขึ้นเลย
หนึ่งเดือนปุ๊บใช้หนึ่งเดือน
หมายถึงใสขึ้นเลย
เออเฟะเลยค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยโอ้
เหรอ
หน้าเฟะไปหมดเลยค่ะ
แพ้ได้ขนาดนี้เลยอ๋อ
ถ้าเกิดว่าใครตามข่าวสาอยู่เนี่ยก็จะเห็นว่าหน้า
อ๋อ
อืม
สาพังยังไง หรือว่าตามในเฟซอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือ
ค่ะ
หก ปีที่แล้วเป็น หก ปีที่ทรมานมาก
โอ
โอ
อืม
ค่ะ ท้ร้มานมากเพราะว่า
หกปี
เรารักษาหน้ากันมาเนี่ยน่าจะประมาณปีถึง สอง ปี
ใช่
กว่าที่มันจะกลับสภาพคืนสภาพเดิมจากปุอ่ะให้
อืม
ค่ะ
อืม
มันเรียบไม่มีแดง แล้วก็
ใช่ไม่
รอยอีกอะ
ต้องจากดำ
ไม่ทิ้ง
อืม
ใช่ค่ะ
รอยด้วย
โอ้เออใช่
อืม
จากดำให้หายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือใช้ครีมไอ้ครีมนั้นถือว่าแพงไหมแต่แพ้เนี่ย
มันก็เป็นครีมที่อยู่ในสถานที่ที่มันควรจะปลอดภัย
อย่าให้พูดสิ ไม่แพ้อ่า
ปลอดภัยด้วยแต่ก็แพ้ด้วยโอ้โห
อืม แต่มันก็แพ้ค่ะใช่
รักษาไปก็เป็นแสนเป็น
ใช
ประมาณนั้น
ล้านนะ
่
ก็เลยโกรธจัด
เป็นล้าน
แล้ว
กดจัดอ่ะ
ค่ะ
อือหือ
โกรธจัดก็เลยไปเรียน
ไปเรียนเองเลย
อ่าเพื่อรักษาตัวเองว่างั้น
ใช่ เพราะว่าเวลาที่เราเปิดฟังคนนู้นคนนี้อ่ะเราไม่รู้หรอกว่าเขาโกหกหรือ
อืม
อือหืออ่า
เปล่าแต่ถ้า
อืม
ฮะค่ะ
เราไปเรียนคือไม่โกหก
เรารู้จริงละอ่
อ๋อ
ใช่ พอเราพอเรารู้จริงปั๊บเราก็มี
า
connection
อ่
อืม
อืม
เป็นโรงงานบ้างเป็นพี่ๆประกอบปาพี่
า
ค่ะ
เป็น
ประกอบการ
ประกอบ
ผู้ประกอบ
ประกอบการ
การค่ะ
ประกอบการบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พี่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 มีไหมแบบนี้แบบนี้หนูอยากได้สูตรแบบนี้แบบมีบอกอ่ะพี่มีเอามาดูซิงั้นหนูไม่เอาอันนี้หนูไม่เอานี้หนูไม่เอานี้เ
อ่า อืม
อะไรที่มันแพ้หนูไม่เอาอ่า
พราะหนูแพ้ หนูไม่เอาอะไรที่ระคายเคืองหนูไม่เอาเรียนมาแล้วนี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อเมื่อกี้
เออ
เรียนมาก็รู้แล้ว
เลยอ่า
อย่าหลอกหนูอันนี้อันนี้ไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่ะ อย่าหลอกดูเออเออข้อมูลแน่นแล้วตอนเนี้ยเออ
อ่ะเอาออกเอาออก
เข้าแพ้แล้ว
เอาออกอ่ะ
เขาก็เอาออกให้หมดทุกอย่าง
ค่ะ
จนกระทั่งได้สูตรที่มัน
อ๋อ
perfect ที่สุด
ใช่
อ่ะ
เป็นตัวของตัวเอง
อืม
ว่าดีอ่ะเราไปลองมาหมดแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็คำว่ามรกตเนี่ยต้องบอกเลยค่ะ
อืม อืม
อันนี้อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัว
อ๋
ค่ะ
ก็คือตอนที่สาทำเนี่ยสาทำคู่กับครีมแอปเปิลของสาค่ะ
อ ค่ะ
ก็เป็น
อืม
อ๋อ
ครีมแอปเปิลกับสบู่มรกตคู่กัน
ครับ
อืม
อันหนึ่งครีมแอปเปิลคือของ ท่านปู่ศรีสุโธค่ะแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ก็สบู่มรกตอันนี้ที่สาเอามาเป็นของแม่ย่าค่ะ
อ๋อ
โอ
อุ้ยพูดกันเลย้อ่ะ
เพราะว่าสาไปขอพรที่นั่นและ
โ
อืม
ขายปังมาก
ห
อุ้ย
ขนลุกเลยอ่ะ
ขายปังมากค่ะ
หน้าใสเลยยังปังอ่ะเออ
ใช่แล้วมรกตเนี่ยก็คือสีเขาจะสวยเลยค่ะ
เออ
ค่ะ
อ่าใช่สี
สีสวย
ใช่
สวยจริง
มากใช่ค่ะ
ใช่ใช่สีสวยสีสบายตา
นี่อันนี้นะคะ
ราคาตอนนี้คือราคาขายอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาท
สองร้อยเก้าสิบบาท
อืม
อ่า
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าโปรโมชั่นเลยได้ไหม
โปรโมชั่นเลยอ่ะโปรโมชั่นเลยอ่ะ
โปรโมชั่นเลยมามาอยากรู้
แต่
อยาก
ตรงนี้แหละ
แต่ถ้าเกิด
ขายแล้วอยากขาย
ขายของกันมา
แต่ถ้าเกิดว่าเอ่อคุณซื้อไปสาขายเป็นเป็นร้านส่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณซื้อส่งประมาณสิบก้อน
ร้านส่ง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คุณก็ได้ไปเลยค่ะเอ่อสิบก้อน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
สิบ
เฮ้ย
โอ้สิบก้อน
ก้อนหนึ่ง
นี่คือ
หนึ่งพันห้า
พัน
ราคา
ร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
แบบว่าสิบก้อน
พร้อมส่ง
ค่ะ
พร้อม
พร้อมส่งให้
ใช่
ส่ง
ด้วยเลย
พร้อมส่งให้ด้วยโอ้ซื้อเป็นเซ็ตเนาะ
พร้อมส่งให้ด้วยค่ะพร้อมส่งให้ด้วย
ร้อยกว่าบาทร้อย
ก็คือยังรับตัวแทน
อ่า
กว่าบาท
อยู่ใช่ไหม
หนึ่งร้อยกว่าบาท
ไม่มีตัวแทน
ไม่มี
อ๋อ
ค่ะ
ตัวแทนแล้ว
ขายเองเลยด้วยอ๋อ
ก็คือ
จะบอกว่า
ค่ะไม่มีตัวแทน
คือได้ของของแท้แน่นอนอ่า
ขายส่งขายส่งเออ
ขายส่งค่ะ
ขายส่งด้วย
ขายส่ง
ใครซื้อเยอะก็ได้ในราคา
ซื้อเยอะก็ลดเยอะ
อ่า
อ๋อ
อะไรแบบนี้ไป
เออ
ไหน
ต้องบอกว่าเคล็ดลับของสบู่มรกต
อ่า ค่ะ
อ่าฮะ
อยากให้หอมตรงไหนทาตรงนั้น
เฮ้ยเฮ้ย ฉันรู้ว่าแกคิดอะไรอยู่
มันได้หมดได้หมดมันได้หมดมันได้หมด
หอมตรงไหนทาตรงนั้น
เออตรงนั้นเออ
พี่เจ
ใช่ค่ะ
นี่เขาเล่น
เอาไปอม
เอาเอา ตรงนั้นเออ
คือสระผมไม่ได้อย่างเดียวสระ
อันนี้เรื่องจริงนะ
เออ
แต่ผมไม่อย่างเดียว
ผมไม่ได้อย่างเดียวแต่ตั้งแต่
อ่า
เตือนแล้วนะ
ใบหน้าลงไปนะคะได้หมดกลิ่น
อ่า
อืม
ตัวได้สิวที่หลังได้ค่ะ
เฮ้ย
เออ
อ่ะเด็กๆที่ชอบแบบ
ว่าครบมาก
อย่างนี้
ว่า
อ่ะ
หน้าร้อนแล้วชอบผดขึ้นผื่นขึ้นใช้
ค่ะ
อืม
ตัวนี้โอเคเลย
อืม
สมมติว่าเขาเรียกกล่องนึงมันจะมีอยู่กี่กรัมคะพี่สา
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
หนึ่ง
ค่ะ
กรัมอย่างคุณเจต้องใช้
ร้อยกรัม
หนึ่งร้อยกรัม
กี่ก้อนถึงจะเห็นผลเพราะว่า
หน้าใหญ่ขนาดนี้
เฮ้ย
ใช้พื้นที่
นี่เราจะบอกว่า
ก้อนเดียวใช้เป็นเดือนจ้ะ
จะบอ
เอา
เออ
กว่ากลีเซอรีนในในบางยี่ห้ออาจจะมีการเละ
อืม อืม อืม
เคยเห็นไหมแบบ
อืม
เคยค่ะ
เละๆอ่ะ
อืม
อ่ะแบบมันจะอยู่อยู่
แบบสักพักหนึ่ง
เละๆใช่
โดนน้ำแล้วละลายเร็ว
อันนี้ไม่ละลายค่ะอันนี้อยู่ได้ประมาณ
อ๋อ
หนึ่งถึงสอง เดือน
เฮ้ย
ค่ะถ้าหน้า
เฮ้ย
เนื้อเจลลี่ไหมคะ
อย่างเดียวก็สองเดือนไม่เจลลี่ค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นสบู่ก้อนแข็งค่ะ
ลูกก้อนแข็ง
ค่ะ
ละลายช้าจริงของเขาดีจริง
โอเค นอกจากสบู่แล้วนะเขาบอกว่ามีของขายอีกเยอะมากมายนะต้องออกเดี๋ยวต้องมาเชิญมาออกรายการอีกรอบหน้าด้วย
ใช่ ได้เลยอุ้ย
ของขายเขาเยอะจริง
คงต้องมาอีกเป็นสิบรอบ
ไม่งั้น
ๆต้อง
ใช่
อ่ะ
ไปสิบรอบเยอะของขายเขาเยอะ
เอ้ย
สิบ
จริง
สิบพอเหรอ
เรื่องของเรื่องแบบผิวขาว
ๆสิบพอเหรอเออ
ไม่น่าพอ
หน้าใสเราต้องอยากรู้เยอะขึ้นอ่ะ
อ่ะก็ฝากติดตาม
ใช่
เออ
ด้วยก็ไปติดตามในช่องเพจเดี๋ยวเราจะขึ้น Facebook ไว้ให้นะครับแล้วสำหรับใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อสบู่กลีเซอรีนใช่ไหมเขาเรียกกลีเซอรีน
ค่ะ
เป็นสบู่มรกตค่ะ
มรกตมรกต
มรกตค่ะ
ค่ะ
เราชื่อลามิเซ่นะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่สาและพี่อาร์ตมากๆนะครับขอบคุณ
ลามิเซ่ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
มากครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปพบกับช่วงต่อไปของรายการได้เลยจ้า
ขอบคุณมากค่ะ
อ่าคุณผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังอยู่กับ ซี อี โอ ระดับตัวท็อปวงการกีฬาเรียกได้ว่ากีฬากอล์ฟไม่มีใครไม่รู้จักเขานะครับไปพบกับเขาเลยไหมครับอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวอีกรอบครับ
ครับ ผมวรเดชชัยนันท์ครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท Eleven Golf ครับ
อ
โอ้โห
อื
ม
เป็นไงชื่นชอบเคยเล่นกีฬากอล์ฟไหม
ม เคยเห็นอยากขับ
เคยได้เป็นแคดดี้อ่ะ
เอ้ย
มอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวสิถามแล้วเล่นกีฬาเอออยากเล่นใช่ไหมตอนนี้
กลางร่มอ่า
อยาก
อยากเล่นต้องเรียนรู้ก่อนว่าวิธีการยังไงมี story ยังไงก่อนที่จะมาทำเออเกี่ยวกับกอล์ฟอย่างเงี้ยครับ
ครับ ตัวผมก็คือตั้งแต่เด็กๆ
อ่า
คุณพ่อเป็นทหารครับ
อืม
โอ้
อืม
คุณพ่อเป็นทหารก็คือทหารเนี่ยเขาจะมีสนามเป็นสวัสดิการให้กำลังพล แล้วก็
อ๋อ
อ่าฮะ
ครอบครัว
ค่ะ
อ่า
ได้ไปเล่น ก็เลยได้มีโอกาสไปเล่นบ่อยๆครับ
ตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กแล้วก็
อืม
คุณพ่อก็ให้เรียนกับโปรนะครับตั้งแต่เด็ก้
โอ
อ๋อโดน
้
ครับ
ปลูกฝังกับก๊อฟมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อ๋อ
ครับ
คุณ
แต่คือตอนแรกชื่นชอบไปครับหรือว่า
ครับ ชื่นก็คือคุณพ่อตามคุณพ่อไปลองเล่นดูแล้วก็ติดใจครับ
อ๋อติดใจ
อืม
ครับผม
อ๋อแล้วก็คือมาทำธุรกิจตอนทีหลังหรือว่า
ใช่ครับ
ธุรกิจของพ่อ
พอตอนเข้ามัธยมต้นเนี่ยช่วงนี้ผมเรียนอ่าเข้าชมรมกอล์ฟครับ
อืม อ่ะฮะ
โอ้
ของเรียนก็คือได้ได้ไปได้ไปทุกเสาร์
อืม
ทุกเสาร์ก็จะมีอ่าได้ไปเรียนกอล์ฟกับโปรด้วยครับ
ก็คือกิจกรรมทุกวันหยุดก็จะเป็นอยู่กับกอล์ฟนั่นแหละอ่ะตั้งแต่เด็กก็เรียนกอล์ฟนั่นแหละเออต้องมี
อ๋อ เคยชอบอืมไปอยู่กับกอล์ฟนั่นเลย อ่าอ่ะแล้วก็
ครับ
ไม้นะ
ตอนนี้ก็คือทำธุรกิจเกี่ยวกับกอล์ฟด้วยแล้วก็ story
ใช่ครับใช่
อืม
ของเขาหมายถึงว่าตอนแรกมีแบรนด์อะไรมาก่อนนะคะ
อ่าแบรนด์ของเราเนี่ยคือเริ่มแรกเนี่ยอ่า
อืม
Eleven Golf เนี่ยก็มีจัดจำหน่ายมือสองของญี่ปุ่นครับ
อ๋อเริ่มจากการขายมือสองก่อนญี่ปุ่น
อ๋อมือสองของญี่ปุ่นค่ะ
ครับ
นำเข้ามาขายเป็นมือสองอ่ะ
นำเข้ามาใช่ครับ
อืม
แล้วยังไงต่อครับ
นำเข้าจาก Golf Partner คือไอตัวแบรนด์ Golf Partner เนี่ยไม้กอล์ฟที่เรานำเข้าเนี่ยคือไม้กอล์ฟมือสองก็จริงแต่
ค่ะ
อืม
เป็นแบรนด์พรีเมียมครับ
อ้าว
ค่ะ
ก็คือจะมีฮอนมาคันตาน่าเรียวมา
อืม
คือแบรนด์ดังๆแต่ว่าในราคาที่พิเศษครับ
อืม
อืม
จาก
พิเศษนี่ราคาอะไรครับ
อาจากปกติมือหนึ่งเนี่ยเป็นแสน
โอ
โอ้ย
ค้รับพอมือสองเนี่ยเหลือประมาณสามหมื่นสองหมื่นกว่าบาท
นี่มือสอง
ส
อ๋อ
นี่มือสอง
สภาพนี้เลย
นี่มือสองนะโอ้แต่ก็ขายดีด้วยแล้วความนิยม
มือสองนะมือสองอ่าอ่าอ่าเป็นแบรนด์
ใช่ครับ
อ๋อ
ใหญ่เป็นแบรนด์ใหญ่ที่เขารู้จัก
ใช่ครับ
หลังจากนั้นพอขายมือสองเสร็จปุ๊บเราก็
กันดี
ขายมือสองปุ๊บพอทีนี้อ่ามีนักกอล์ฟนะครับโปรดังๆเนี่ยคนไทยเนี่ยเขาก็พูดคุยกันถึงแบรนด์แบรนด์หนึ่ง
ค่ะ
อืม
อือฮึ
ชื่อว่าแบรนด์เพเกิล
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ครับจนแบบเฮ้ยอันนี้ไปซื้อมาที่ญี่ปุ่นอันนี้ไปไปเที่ยวบินนู่นบินนี่ไปซื้อผมว่าเฮ้ยเริ่มสนใจว่าแบรนด์เนี้ยคือแบรนด์อะไร
อ่า อืม
ค่ะ
อือฮึ
ครับก็เลยพยายามศึกษาค้นหาจนติดต่อไปได้ที่อ่าเพเกิลที่ศูนย์ก็คือมิสเตอร์ไมเคิลชาวนะครับ
อ๋
ที่ที่
อืม
อ
ที่ที่ศูนย์เขาก็ได้เขาได้เชิญเราไปไปที่เมืองจีน
เดี๋ยวจะมีภาพแบรนด์เพย์เกอร์ให้ดูอ่า
ครับเขาได้เชิญเราไปที่เมืองจีน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็เชิญเขามาลองคุยลองดูกับ
อืม
ศักยภาพของบริษัทเราว่าเฮ้ยเราอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคนไทยยังต้องบินไปซื้อ
อืม ค่ะ
อ่า
อ๋อ
ค่ะ
ครับคนไทยยังต้องบินไปซื้อก็
นี่
อ่า
นำเข้าซะเลย
สวยเลย
ครับนำเข้าซะเลย
อ่าเอา
อุปกรณ์
ใช่
เข้ามาเอง
กีฬา
ใช่
ดีกว่า
กอล์ฟทั้งหมดไม่ว่า
นำเข้า
ไม่ต้องเสียค่าเครื่องบิน
เสื้อผ้าอุปกรณ์ทั้งหมด
อ่
ไม่ต้องเสียค่าเครื่องบิน
เลย
า
ใช่ครับก็เลยอ่าเราคุยกับเขาจนเขาเห็นศักยภาพเราจนอ่าโอเคเราได้เป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยครับ
อ๋อ อืม โอ้โห
คนแรกและคนเดียว
คนแรกนะคน
เดียว
ของ
เดียวด้วยนะจ๊ะ
ครับครับ
ประเทศไทยค่ะ
เออเพย์ก็ต้องซื้อและ
ครับ
ยืนหนึ่ง
นอกจากเพย์ก็เราก็จะบอกว่ามีแบรนด์แตกลายมาอีกด้วย
ครับก็
ค่ะ
อ่ะ
ในเครือ
คือว่าเอ่อหลังจากเราเอ่อขายของมือสองเนี่ยเราก็เห็นว่าโอเคไม้คุณภาพระดับพรีเมียม
ค่ะ
อืม
เนี่ย
ค่ะ
จนเราเนี่ยมี contact กับโรงงานว่าเออโรงงานก็สามารถผลิตไม้กอล์ฟให้เราได้เป็นแบรนด์ของเราเอง
อืม
อุ้ยพัฒนา
ครับ แล้วก็ cost ต้นทุนในการผลิตเนี่ยมันถูก
อ่า
อือหือ
ครับเราไม่จำเป็นต้องไปใส่ค่าการตลาดแพงเราก็เลยได้แบรนด์
ค่ะ
Exceed มาครับ
โอ้ยซี
อ๋อ
อ๋อก็คือเป็นแบรนด์ของ
มาด้วยอ๋อ
Exceed
เขาเลย
Exceed นี่จะเป็นแบรนด์ของบริษัทที่ผลิตไม้ขึ้นมาเลยครับผม
อืม
อืม
ผลิตขึ้นมาเองซึ่ง
นี่นะคะ
ซึ่งคุณภาพเนี่ยเท่ากับ
อืม
แบรนด์ดังๆที่เอ่ยชื่อไปนะครับ
ค่ะ
อืม
จากประเทศญี่ปุ่นแต่ราคาเนี่ยก็คือถูกกว่า
อืม
ราคาคนไทย
กันเกินครึ่งใช่ครับ
เป็นราคาคนไทย
อ๋อ
ใช่
แปล
เรียกว่าประสบ
เพราะเรา
ว่าจับต้องได้ได้ของดีว่างั้น
ความสำเร็จมาก
ใช
อ่
่
ใช่ครับคือเราลดค่าการตลาด
า ค่ะ
คือคือว่าเราไม่จำเป็นต้องเอาค่าการตลาดตุมตามตุมตามแต่ว่าพูดถึงว่าไม้คุณภาพดีจริงใช่
เขาบอกว่าก็คือไปออกงานตามห้างมาแล้วด้วย
อาตามห้างครับตอนนี้มีตอนนี้ณตอนที่ถ่ายอยู่เนี่ยนะครับ
ออกรุ่นมาละ
อ่ะฮะ
ค่ะ
มีจัดรายการที่อ่าพารากอนครับ
อ่
อืม
อุ้ย
มีมีอยู่ที่พารากอนวันที่สองถึงแปดครับก
อุ้ย
อ่า
รกฎาคม
อุ้ยมี
ก็คือ
ครับผม
จัดรายการ
ก็คือไปดู
ก็คือ
ด้วยอืม
ได้
ได้สมมติก็คือสามารถ
ครับ
หา
คนที่สนใจอยากจะเข้าไปติดต่อคือติดต่อทาง Facebook แล้วก็ทาง
ครับ
ไลน์ไลน์นะครับ
อ่า Facebook ของเรามีเพจ
อ่า
eleven Golf ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ ไลน์ แอดเราจะมียิงโปรโมชั่นทุกวันนะครับก็คืออ่า
โอ้
ไลน์ ไอ ดี แอท หนึ่งหนึ่ง golf ครับผม
อืมโอเคเดี๋ยวคุณผู้ชมเราขึ้นให้อีกทีหนึ่ง
ครับ ครับแล้วมีเว็บไซต์ครับขอฝากเว็บไซต์
เว็บไซต์ครับ
ดับเบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท coffee shop ดอท คอม ครับผม
โอ
อ๋อเว็
ครับผม
้
บไซต์นะคะ
เรียกได้ว่าครบวงจรใครที่แบบ
ค่ะ
ครับ
ชื่นชอบกีฬากอล์ฟนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าตั้งแต่หัวศีรษะจรดเท้ามีหมดรองครบหมดเลย
เขาเรียกว่าอุปกรณ์นักกอล์ฟอะนะ
ครับ
ใช่
อ่าครบครบ
อ่ะวันนี้เขามาถึงนี่แล้วนะถ้าแบบว่าใครสนใจอยากจะเข้าไปติดตามแล้วก็อยากจะไปซื้อนะครับก็เข้าไปส่องได้ที่ Facebook ของเขาแล้วเดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับ
ใช่ ไปสอบถามราคากันได้ด้วยอ่า
ได้ถูกต้องอ่ะวันนี้ขอบคุณคุณเอกมากๆนะครับขอบคุณ
ครับ ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ครับสวัสดี
ครับขอบคุณ
ค่ะสวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปพบกับช่วงต่อไปของรายการนะครับกับ Celeb on คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงของ Celeb Beauty อ่ะมาพบกับพี่เมย์นั่นเองวันนี้เราจะมาพูดถึงว่ามีคนทางบ้านเขาบอกว่าอยากจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ
เออ
อ๋อ
ความรู้ว่า ทาลิปสติกยังไงแบบด้านให้ติดทนนานเออ
ด้านด้านยังไง
ด้าน
ได้
ไม่ใช่ด้านแบบนี้ <laughs> ไม่ใช่ด้านแบบนี้ด้วยลิปสติกแล้วกันอ่ะ
อืม โอเค ลิปสติกอะค่ะ
ยังไง
ลิปสติก
เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
เข้าเรื่องเลย
ด้าน
อ่ะ
อ่ะ
ลิปสติกด้านใช่ไหมคะโอ่เคเพราะว่าบางทีเนี่ยคนเราสมัยนี้เนาะตอนนี้ก็นี้
ใช ถูกต้อง อ่ะ
ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆว่าขอโทษนะคุณลูกเนื้อ matte
เนื้อ matte
อ๋อ matte
นะคะ
อม
เนื้อ matte นะครับจะมีสองสองอ่าแบบนี้นะคะบางทีบางคนเนี่ยจะสีเข้มสีอ่อนนะทุกคนอ่ะให้ดูนะคะ
น้อง matte แล้วแม่ อือฮึ ค่ะ
อ่ะฮะ
เพราะว่าบางทีเนี่ยพี่เมย์นะถึงถามว่าทำไมลิปลิป ลิปสติกเนื้อ matte เนี่ยลิป
ค่ะ
อืม
ด้านของเราเนี่ยนะฮะหรือว่าเนื้อ matte
อืมติดร่องค่ะ
เพราะว่าหนึ่งถามว่าทำไมปากแห้ง
ค่ะ
อ่า
ทำไม ทาแล้วทำไมแบบปากเป็นขุย
ปากเป็นร่องเลยแม่
หนึ่งถามว่ามันแล้วแต่ที่ผู้ผลิตนะฮะแต่ที่เราเลือกกันอย่างดีก็คือเราต้องทาลิปมันก่อน
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าบำรุงฝีปากด้วยโดยการที่ใช้
อ๋อ
วาสลีน
ค่ะ
นะฮะหรือว่าจะใช้มันจะมีกระป๋องเป็นกระปุกสีชมพูอะ
อืม อ๋อเล็กๆอ่
อ่า
เออนั่นแหละอันนั้น
อ่า
า
ดีมากนะฮะทาไปก่อน
อ่า อ่า
ค่ะ
พอทาปุ๊บดูใช้ลิปทิชชู่ซับนะฮะ
ซับ
อืม
ตอนนี้
มันออกนิดนึงอ่า
ใช่ค่ะสมมติว่าพี่เมย์ซับแล้วบล็อกโอเคค่ะนะคะอันนี้เราก็ทำงานแบบว่องไวเนาะอะไร
โอเค ค่ะ
ว่องไวเนาะ
อย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาจำกัดนะคะ
ค่ะค่ะ
อันนี้สีเข้มค่ะ
รายการเราเวลายาวนานเกิน
สีเข้มนะคะ
อันนี้เราจะนะคะสีเข้มนะคะนี่ค่ะอ่ะ
สีเข้ม อ่า
อืม
กดอัพสีก่อน
พี่เมย์หมายถึงว่าเอาสีเข้มลงก่อนเนี่ยเหรอ
เห็นไหมคะ ไม่ค่ะมันมีสองสี
ก็ลงที่บอกแล้วก่อนแล้วเอาสองสีเอาลงสองสี
นะคะ แต่สีเข้มเนี่ยพอลงไปเนี่ยเนื้อ
โอเค
matte หนึ่งมันมีประสิทธิภาพในการที่สมมติสีอันนี้สีประมาณนี้
สีมันแน่น ค่ะ
มันจะเข้มขึ้น
อืม โอ้ย
อุ๊ย
ถูก
สีลิปใช่ไหม
ใช่สีลิป
ไม่ใช่อ่า
นะคะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
นะคะแล้วก็จริงๆถ้าถามว่าสำหรับน้องอะไรนะ
ถุงผ้าถุงผ้า ถุงผ้าไม่ใช่ถุงยางไม่ได้ถูกถุง
ไม่เอาไม่ไม่ชินแบบนั้นค่ะ
ไม่ใช่แบบนั้น
เหรอ
ไม่ชินแบบนั้นค่ะ
เชื่อไหมเชื่อไหม
ไม่ใช่แบบนั้น เดี๋ยวซื้อบ่อยเดี๋ยวไม่ใช่
on air อยู่ on air เซเว่นนะ
โอเค
เซเว่นอ่ะ
ลิปสติก
ลืมสติ
ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะ
เอ้ยใจเย็นก่อน
เบอร์ลิปสติก
โอเค
โอ้ยเดี๋ยว on air ไม่ได้เบอร์
เบอร์ลิปสติก
เบอร์ลิปสติกอะไรอะคุณเฟย์
ลิปสติกอ๋อโอเคโอเคโอเคคิดเองเออเอง
แหมอ่ะพี่เมย์จะทาให้ดูนะคะเพราะว่าการทาเนี่ยนะคะเพราะว่าหนึ่งเนื้อ
อาจจะ
matte น่ะ พยายาม อันนี้ดีดีอย่างขั้นหนึ่งนะคะพยายามวาดลงไปเลย
อ่ะฮะ
นะคะหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหมลูกอ่ะ ให้ดู เพราะว่าอะไรรู้ไหมลูก มันจะดีข้อที่หนึ่งก็คือการที่เราไม่ต้องไปเขียนขอบปาก
อ่าฮะ
เพราะเนื้อ matte เนี่ยมันจะเป็นเนื้อที่หนานะ
อ๋อ
อือฮึ
ค่ะ
ฮะ เนื้อหนาแล้วก็
หนามาก
ทำให้ปากเราเนี่ย
ค่ะ
ดูแบบคมกริบเลย
อ๋
โอ้ยจริงๆ
นะคะ
อ
ด้วยมันคมขึ้นมาเลยใช่ใช่ใช่
ไม่เหมือน ไม่เหมือนการที่เราจะใช้ดินสอหรือว่าเขียนขอบปากทับนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อือฮึ
อันนี้จะไม่แนะนำถ้าเป็นเนื้อ matte นะฮะ เนี่ยค่ะวาดมาเลยค่ะลูกนี่นะคะก็ข้างในเลยนะคะ
อืม วาดจากข้างใน
เนี่ยคือ
มือต้องนิ่งนะพี่เมย์
นิ่งเลยนะคะ นิ่งนะคะ ชีวิตก็จะนิ่งนะคะ ถ้าชีวิตนิ่งทำมาหากินไม่ได้นะคะ
อ่าต้องมั่นคงยาวนานและหนักแน่น
นี่นะคะ แล้วหน้าเขาจะเปลี่ยนขึ้นมาเลย
ดูสิเขาดูตั้งใจเพราะว่าเขาไม่กล้าขยับพี่เมย์ <laughs> เพราะว่าขยับไปแล้วมีเป็นพิษภัย
ใช่ พี่เมย์ก็ไม่กล้าขยับนะ พี่เมย์ก็เป็นนางไอ้นี่แล้วนะ นางอรทวยแล้วตอนเนี้ย
เออ นางอรด้วยเอออ่ะสวยขึ้นมาเลยไหนกล้องดูซิเฮ้ยคือแบบนั่นตาเอ้ยไม่ใช่ปากสวยมาก
ค่ะ เสร็จค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ อันนี้คือเนื้อ matte คือเนื้อ matte คือมันดีข้อดีอย่างหนึ่งคือทาทีเดียวจบ
น้องแม่ ยังไง
อืม
สุดยอดแล้วบางคนคุณเมย์เขาบอกว่าให้ให้เอาแป้งพับทับไปอีกรอบแล้วทาอีกรอบหนึ่ง
อืม จำเป็นไหมคะ
อืม
จำเป็นไหมสำหรับพี่เมย์เอง อันนี้สำหรับตัวพี่เมย์เองนะสำหรับตัวพี่เมย์เองคือไม่จำเป็น
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะว่าหนึ่ง
อ่า
อ๋อ
การที่แป้งทาเนี่ยก็คือกันบางคนปากด
อ๋อ
อ๋อ
ำบางคน
เหมือน
อืม
ปากดำ
รองพื้นปาก
ปากดำ
ใช่แต่ถ้าสีแบบนี้ไม่
อืม
ค่ะ
จำเป็นจะต้องทา
อืม
แป้ง เพราะมันจะทำให้หนา
อืม โอ้
เพราะอันนี้มันจะเหมือนคล้ายๆผสมผสมแป้งด้วยนะคะ
อ๋อ อืมมันเลยมีความแมท
มันจะทำให้หนาขึ้นนะ
อืม
อืม
ฮะทำให้หนาขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าถามว่าคนสำหรับคนปากดำให้เลือกโทนสีประมาณประมาณเนี้ย
ค่ะ
อืม
อย่าเลือกสีอ่อน เพราะเลือกสีอ่อนปุ๊บมันจะสีมันจะเปลี่ยนเลย
ถูกต้อง
สีจะไม่เป็นอย่างนั้น
ใช่สมมติว่าสีชมพู
อันนี้คือสวยเลย
อืม
มันก็จะเป็นเหมือนปูนแห้งอะไรนะฮะ
อืม
อันเนี้ยคือสำหรับผิวน้องน้องน้องอะไรนะ
ถุงผ้าถุงผ้าแหมจำชื่อตัวจำชื่อไม่ได้ตลอดเลยอ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีปัญหาในเรื่องของการแต่งหน้าทำผมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะสามารถติดจดหมายเข้ามาติดตามได้
ไม่ใช่ โอเค ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กับช่วง Celeb Beauty ของเราวันนี้ขอขอบคุณพี่เมย์มากๆนะครับขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ะขอบคุณค่ะ ถุงผ้าใช่ไหม
ถุงผ้า
คุณค่ะ
เรียกถูกนะ
ถูกแล้ว
ไม่ศูนย์หนึ่งนะคะ
กลับไปพบกับช่วงต่อไปของรายการได้เลยจ้า
ได้ค่ะ
ก่อนที่เป็นถุงอื่น
ไปค่ะ
อ่าคุณผู้ชมตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของ Celeb Travel and Shopping เขาบอกว่าผู้บริหารของเรานะครับจะแนะนำว่าเป็นทั้งผู้จัดละครเป็นนักขายของนี่รับรางวัลดีเด่นเรียกได้ว่าเยอะมากมายสินค้าเขาเยอะว่างั้นอ่ะแต่ว่าตอนนี้ เราไปพบกับเขานะครับสวัสดีครับ
สวัสดี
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 ค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดรชัยแฮกนั่นเอง
ใช่แล้วครับ
ต้องเรียกว่าด็อกเตอร์นะ
กราบเรียน
ใช่ครับ
คะอ่
ดรต้องเรีย
ผมก็
า
บร้อยนิดนึงวันนี้
เรียบร้อยนิดนึงตามสบายตามสบาย วันนี้ที่มาใช่ไหมเชิญมาเชิญมาทำอะไร
ใช่ไหมอ่ะ ขายของสิ
ขายของอ่
เอามาขาย
ขายของก็
า
ของ
โดยเฉพาะสิอ่ะ
ก็ก็จริง ๆ แล้วอยากจะบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยในเรื่องของการขายของ
อืม
ค่ะ
ออนไลน์ หรือไม่ว่าจะทำสินค้าหรือ
ค่ะ
product อะไรเนี่ยก็ถือว่าทุกคนสามารถจะทำได้
ค่ะ
ถูก
ค่ะ
และส่วนตัวพี่เองก็เป็นเจ้าของ
ต้อง
product ตอนนี้
อ่าเป็นเจ้าของแบรนด์
อุ้ย ตอนนี้พี่จะของ
อ่ะ
เอง
แล้ว
ไม่คือนอกจากเราบริหาร
อ่ะ
ค่ะ
อ่ะเป็นที่ปรึกษาให้กับไอ
ใช่
พี เอ็ม ที วี ตอนนี้เป็นที่
ค่ะ
ถูกต้อง
ปรึกษาแล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทเก้า
อืม
Star Group
ค่ะ
อุ๊ย
ซึ่งผลิตละครผลิตหนัง
เจ้าสาว
แล้วก็
อ่า
ทำคอนเทนต์ต่างๆ ส่ง ไอ พี เอ็มด้วย
รู้สึกว่าวงการบันเทิงจะครองอยู่คนเดียว
ใช่ซึ่ง
เออ
นะคะเออ
ซึ่งรายการนี้ก็เป็นบริรายการบริษัทลูกในเครือเก้า
ถูกต้อง
อ๋อ
Star
โอ้ยกราบอีกกราบอีกรอบค่ะ
อุ๊ย ต้องสวัสดีมาก
ก็ก็พอหลังจากนั้นปุ๊บพี่ชัยเองก็มาทำ
ฝากเนื้อฝากตัว
ถั่งเช่า Codyพี คือเรื่องของเรื่องเนี่ยอ
อ่า
อ่ะ
ยากจะเล่านิดนึงว่าตอนแรกไม่ได้ตั้งใจที่จะทำ
อื ม
เพราะเราเห็นถั่งเช่ามีมันเยอะแล้วก็ไม่เคยกินไม่เคยอะไรก็คือไม่ได้สนใจมองแค่ว่า
ค่ะ
ใช่
เอ้ย product ผู้สูงวัยหรือเปล่าอะไร
เออ
อ่
อย่างเงี้ยเพราะถั่งเช่า
ไม่ได้ตะเกียบของเราไม่ได้
า
ไม่ได้
ตะเกียบของเรา
แล้วก่อนที่จะเกิดโควิดเนี่ย
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
พี่ชายเกิดเหน็บมือเหน็บเหน็บเหน็บชา
ชา
ชา
มือ
มือ
มืออ่ะ
เออแล้วก็
มือชา
อักเสบปลายเส้นประสาทเท้าอะไร
อ่า
โอ
เงี้ยแล้วไป้หาหมอนี่
ฮะ อืม
อ่ะ
คือเรื่องจริงๆเลย
ค่ะ
ค่ะ
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลลาดพร้าว
ค่ะ
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บไปหาหมอวันที่สามสิบ สามสิบ สามสิบเอ็ดถ้าจำไม่
ค่ะ
อืม
ผิด
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวนัดตรวจสุขภาพพอนัดตรวจ
ค่ะ
อืม
สุขภาพปุ๊บอยู่ดีๆเขาก็ส่งมาบอกว่าในโซนประกันสังคมเนี่ยตอนนี้เอ่อทางโรงพยาบาลขอปิด
อ่า
แล้วพี่ก็อ้าวแล้วฉันทำไงอ่ะ
อ้าว
ใช
อ่า
แล้วฉันกำลังไม่สบายอยู่ฉัน
่
ใช่
เหน็บมือเหน็บ
จะรักษา
ใช่ค่ะ
ชาอยู่ไอ้ฉันจะไปโรงพยาบาลเอกชนแล้วก็นะ
อย่างไร ใช
นิดนึงเสียดายเงิ
อ่านิดนึงนิดนึง
่
นช่วงโควิดแล้วก็ต้อง save งบ
นิดนึง ค่ะ
ใช่
ก็คุยกับเพื่อนพอดีแล้วเพื่อนที่รู้จักกันเนี่ยเขาบอกว่าแกแกลองกินถั่งเช่าดูสิถั่งเช่ามันช่วยได้นะ
อ่า
อืมอืม
นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นแล้วก็เขาบอกเอางั้นเอามาให้ทานก็พอลองทานแล้วปุ๊บเฮ้ยมันดีมันหาย
หายเลยดีขึ้น
อ่าฮะ
มันหายดีขึ้นก็เลยบอกว่างั้นขออยากไปคุยกับที่โรงงานแล้วพอไป
อ่า
อ่า
คุยกับเจ้าของโรงงานเอง
อืม
ถูกใจด้วยศักยภาพของชายแฮกด้วยกิน
อืม
อืม
เอง
อ่าฮะ
ก็เลยได้ทำเป็นถั่งเช่า
อืม
Codyพีตัวนี้ขึ้นมาแล้วเป็นผสมโสมนะถ้า
อ๋อ
อ่า
เราเห็น
อุ๊ย
อ๋อผสมโสม
ทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่ผสมผสมอื่นๆกันแต่
ค่ะ
อินกรีเดียนดีมากใช่
ตัวเนี้ย ผสมโสมซึ่งถ้าโสมกับถั่งเช่าเนี่ยถ้าพูดถึงเรา
รวมกัน
มันเสริมกัน
ไปจีนไปฮ่องกงไปเกาหลีเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
ราคาจะแพง
แพง
อืม
แต่ตัวนี้เนี่ยพี่ชัยก็เลยบอกว่างั้นฉันขอทำเอง
มาก
ค่ะ
เนี่ย
อืม
โอ้
ขอขายเอง
เป็นแบรนด์ตัวเอง
เป็นแบรนด์ตัวเอง
อันนี้ราคาเท่าไหร่พี่ชายว่ามา
ก็ตอนนี้นะครับก็สั่งซื้อได้ใน iShopping
อ่ะ
ค่ะ
นะครับสามกระปุก
อืม
พันห้าจริงๆสองคือกระปุกละเก้าร้อยเก้าสิบ
อุ้ย ค่ะ
กำลังร้อยสิบอ่ะ
ก็สองกระปุกอ่ะ
เฮ้ยมันถูก
พันสี่เก้าเก้าแถมให้อีกหนึ่งตอน
ค่ะ
อ๋อ
นี้ถ้าทางทาง
อ๋อ
iShopping อ่า
อ๋อ
อ่ะ
ไม่แพงด้วยอ่
ไม่แพงด้วย
ไม่แพงไม่แพง
ะ
ให้
ไม่แพง
เออ
ผลประโยชน์ด้วยกระปุกหนึ่งมีประมาณกี่เม็ดกี่แคปซูล
เออเออ สามสิบเม็ด
สามสิบ
สามสิบ
เดือน
เม็ด
เมตรก็คือเดือน
เดือนหนึ่ง
หนึ่งเดือนหนึ่ง
หนึ่ง
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งแต่ช่วงแรกนะอยากแนะนำให้ทานวันละสองแคปซูลเช้าแต่
พอดี
ค่ะ
อ๋อต่อเนื่อง
เย็นก่อนอาหารรับรองว่าดีแน่นอนอ่า
ดีขึ้น
อืม
ช่องทางการติดต่อเลยพี่ชาย
จริงๆแล้วนะถ้าใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายก็
อ่ะยังรับอยู่
เออ
มูมูมอ
มูมออ่ะติดต่อเข้ามาในมูมอได้เออ
หรือแบบ ติดต่อกันไปในมูมอเลยก็
กำลังจะมีช่องทางในการจัดจำหน่ายด้วย
ใช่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 ดู
อ่า
แอปพลิเคชันมูมอนั่นเองก็ดูแล
แลเองอ่าตอนแรกไม่รู้ยอมรับว่าตัวเอง
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
โง่มากๆแต่พอเห็นปุ๊บพอพี่เขาไปเซ็นปุ๊บเขาบอกว่าชุดนี้เท่าไหร่นะ
อ๋อเหรอ
แล้วเราบอกว่าพันสี่เขาบอกว่าพันสี่ร้อยเก้าสิบ
อ่า อ่าฮะ
อ่า
อ่ะน่าสนมากแล้วก็เลยศึกษาดูนี่เป็นแผงนะแล้วเราก็ต่อสายเนี่ยเนี่
อ่า
อ่า
อืม
ยเนี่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 ยเสียบปุ๊บอย่างนี้
เสียบปุ๊บเข้าไป
อ่าอ่าอ่า
ต่อต่อสายแล้วแสงอาทิตย์มันก็จะชาร์จแบตเตอรี่เข้ามาที่ตัวนี้
ค่ะ อ่าฮะค่ะ
คุณผู้ชมไม่ต้องเสียบไฟบ้านนะวางเฉยๆเออไม่เสียบไฟบ้าน
ไม่ต้องเสียบไฟบ้าน เธอแค่โดนแสงอันเนี้ยเนี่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 ย
แดดแดดประเทศไทยแรงจะตาย
นี่ชาร์จอยู่นะชาร์จ
เนี่ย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 
ค่ะ
อยู่
ชาร์จอยู่ไฟไฟมันก็จะขึ้นเนี่ยเห็นไหมแดงๆ
อ๋อไฟมันก็ขึ้นไฟมันขึ้นจริงด้วย
อ๋อนี่ไงวิ
นี่คือชาร์จ
อ๋อวิบวิบวับวับอ๋อ
นี่สีแดงแดงสีแดงแดง
โอเค
เนี่ยตัว
เออ
มันเก็บแสงไว้อ๋อ
เนี้ยจะรับพลังงานแสงทุกอย่างเอาอย่างนี้เอาง่ายๆแค่แสงเทียนก็ยังชาร์จได้
อ๋อ
เฮ้ยขอให้เป็น
เฮ้ย
จริงๆขอให้
ไฟ
คุ้มยิ่งกว่าคุ้มมาก
เป็นไฟแต่ไม่ใช่ลมนะจริงๆแล้วอะไรรู้ไหม
นะ ไม่ได้
แล้ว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 พอเราชาร์จปุ๊บใช่ไหมเราชาร์จสมมติว่าเราวางแผงไว้หน้าบ้านแล้วเราต่อสายไฟเข้าในบ้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูก
พอกลับไปถึงบ้านปุ๊บเราจะเปิดไฟใช่ไหมบ้านมัน
ค่ะ
ใช่
มืดเราก็เปิดเนี่ย
รีโมทก็ม
อ๋อ
นี่
า
เนี่ยรีโมทของแท้มีรีโมทอย่างนี้ด้วย
โอ้ยดี
อ๋อ
แล้วก็ปิดปิดก็ off
ก็ออฟไป
อ๋อดีอ่ะ
แต่ถ้าเราตั้ง auto นะถ้าห้องนี้ดับไฟเมื่อไหร่ปุ๊บไฟมันจะติดขึ้นเอง
ค่ะ อุ้ย auto ก็ตั้ง
อืม
เออ
ได้
auto ก็ตั้งได้แล้วก็ตั้งได้ว่าสามชั่วโมงเปิดทิ้งไว้สามชั่วโมงแล้วมันปิดเราเปิดสาม ห้าหรือแปด
อืม
อ๋ออยู่ที่ setting
เหมือนแอร์เลย
อ๋อมันแอร์
นะคะ
เหมือน
เลย
เป็นแบบ
อืม
setting
smart solar light เลย
โอ้ยสุดยอดมากราคาเท่าไหร่ว่ามาซื้อไปแล้วด้วยเออราคาเท่าไหร่นะให้ผู้ชม
สุดยอดคุณเฟย์ก็ซื้อนี่ พันสี่ร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันสี่ร้อยก็เฮ้ย
พันสี่ร้อยเก้าสิบ
แต่มัน
คือถูก
คุ้มมันคุ้มพอ
ถูกมาก
ใช่
เราเดือนนึงก็คืนแล้วอ่ะ
เอาเอา เอาเอาอย่างนี้
ช่วยประหยัดค่าไฟด้วย
อ่า
ตัวนี้รับประกันสามปี
ค่ะ ค่ะ
มี
สาม
คุณเฟ
ประกัน
ปี
ย์ตัวนี้
ด้วย
อีก
รับประกันหนึ่งปีและจริงๆนะถ้าถ้าถ้ายืนให้ดูได้นะคุณมองเป็นกระจกอย่างนี้นะขึ้นไปยืนเนี่ยไม่แตก
อ่า
อุ้ย
ตะกี้ยืนให้ข้างนอกดู
รับน้ำ รับน้ำหนักได้ดีมาก
ของแท้รับน้ำหนักได้ดียืนกระทืบยืนเต้นยืนไปเต้นเนี่ยไม่แตกรับประกันด้วย
วัสดุดีด้วย
วัสดุดีด้วย
อืม
ของเขาดีจริงอ่ะเออ
คือยกเว้นใส่รองเท้าส้นส้นสูงแล้วไปกระทืบกระทืบส้นเข็มอัน
จะเจาะไม่
อัน
นี้ไม่ได้
ได้เจาะไม่ได้
นี้ตรงใจกันไม่ได้ไม่
แต่ถ้า
อ่า
ได้ไม่ได้
เราตั้งใจไปยืนแล้วคนบอกว่ากันน้ำได้ไหมเลยไหม
เอากันนะเออ
คุณถ้าคุณเลี้ยงปลาใช่ไหมคุณหย่อนลงไปในบ่อปลาลึกลงไปห้าเมตรคุณเคยเห็นไหมบ่อปลาเวลากลางคืนอ่ะ
เอาใส่ลงไปเลย อ่าอ่ามันมีไฟ
ค่ะใช
แล้ว
่
สวย
พี่เพิ่งรู้นะพี่พี่พี่เพิ่งไปบ้านพี่คนหนึ่งที่ที่สุพรรณเคยคิดอยู่ในสมองตลอดว่าเอ้าแล้วถ้าเอาไฟพวกนี้ลงไปอยู่ในบ่อปลา
ๆค่ะ
ตาไม่
แล้วเสียบไฟมันจะช็อตไหมเออ
เขาจะเป็นแบบช็อตไหมอ่ะเออ
แล้ว
ปรากฏว่า
อีนี่เพิ่งมาฉลาด
เขาใช้โซลาร์เซลล์
ก็เลยก็เขาเขาเขาไอ้นี่วางไว้ตรงบ่อปลา
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ก็หย่อนอย่างนี้ลงไปใต้เอ
อ๋
โอ
อ
อ
พ้อกลางคืนปุ๊บไฟมันก็ติดโดยอัตโนมัติ
เอ้ยปลา
กันน้ำ
เออ
ก็มองเห็นได้
แน่นอนเอางี้กันน้ำแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ปลาไม่ตายด้วยเพราะไม่
เออ เออ
ใช
ช็อต
เวลาน้อย
่
เออ
มากเลยนะนาทีเดียวชี้ไหนครับ
เวลาเนอะ อ่ะ
เออ
ก็ใครสนใจเดี๋ยวเราจะขึ้นติดต่อไว้ข้างล่างนะครับ
เออ
ค่ะ
สำหรับสั่งซื้อได้ด้วยวันนี้ขอขอบคุณพี่ชายมากๆนะครับ
ค่ะ
ใช่
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ
เออไข่ตัวแม่เลย
โอ้โห จบไปแล้วนะจ๊ะกับรายการของเรา
เร็วมาก
รายการของเราต่อไปเรียกได้ว่าจะต้องมีหนึ่งชั่วโมงเต็ม
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวแบบเพราะแค่นี้
ว้าว
ตื่นเต้น
มันไม่พอจริง
ไม่พอนะ
ใช่ค่ะ
ไม่พอจริงเพราะว่าสนุก
ต้องยืดเวลา
เวลาสนุกของเราเออ
ท่านผู้บริหารต้องพิจารณาเพราะว่าเราแต่งเต็มขนาดนี้รายการเราดีขนาด
ต้องบอกท่านแล้วขอหนึ่งชั่วโมง
เอ้ยขอหนึ่งชั่วโมงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าสิ่งสำคัญขาดไม่ได้เลยช่วงนี้คืออะไรผู้ใหญ่ใจดี
ถูกต้อง
เพื่อจะดีของ
ของเรา
ผู้ใหญ่ใจะดีเรียไหม
เรา
เออ
เรียไหม
อะเบิ้
เรียเอาเริ่มที่ท่าน
เรีย
ลมา
แรกเริ่มที่ท่านแรกค่ะ
อ่ากล่าวขอบพระคุณแล้วกันอ่ะท่านแรกเลย
เริ่มที่ท่านแรกกันแล้ว
ลามิเซ
สถานีโทรทัศน์ ไอ พี เอ็ม ค่ะ
นาย Star Group Celeb Coffee ไนน์ Power Ranger Star Academy Pay Eagle European Challenge Tour
โอ้ที่รัก Wedding Studio ค่ะเซ้เลบิต้าและถั่งเช่าCodyนี้อ้า
โอ โอ้
ไอ้
ย
ชอบอ่ะชอบทุกอันเลยอ่ะ
ใช
เออยังไงอะ
แบบเข้าไม่เยอะนะแบบรับอีกรับรับแบบยาวเลยเลยโอเค
่ ค่ะ
มามาได้อีกค่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะสำหรับวันนี้ก็ย้ำกันอีกรอบหนึ่งรายการของเรา
ค่ะ
on air นะครับในช่องของ ไอ พี เอ็ม จานส้ม
ค่ะ
ค่ะ
Beauty Club เอช ดี ช่อง สี่สิบแปด
วันจันทร์อังคาร
แล้วกดไปที่ Celeb on ที วี
อืม
ทุกวันจันทร์และอังคาร
และอังคารสิบโมงถึงสิบโมงครึ่งค่ะ
สิบโมงถึงสิบโมงครึ่ง และ
เอ่อ
ลีลาลีลาเลย
rerun วันพุธและพฤหัส
พุธ เออ
พฤหัสค่
อ่า
สี่วันเต็มๆเจอพวก
ะ
จุกไปเลยจุกไปเลยอ่ะ
เราเอ อ
เออ
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้เราพบกันในตอนหน้านะครับ
โอเค
สวัสดี
นี่ค่
สวัสดีครับ
ค่ะ
ะ